สุขทุกข์ที่เราได้ประสบมาแล้วทุกๆุกรูปแบบพิขุทั้งหลายสงสารน,นี้กำหนดที่สุดเบื้องต้นเบื้องปลายไม่ได้เมื่อเหล่าสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกัน้นมีตัณหาเป็นเครื่องผูกท่องเที่ยวไปมาอยู่ที่สุดเบื้องต้นย่อมไม่ปรากฏเธอทั้งหลายเห็นทุกขตะบุรุษผู้มีมือและเท้าไม่สมประกอบ หรือเห็นบุคคลผู้เพียบพร้อมด้วยความสุขมีบริวารคอยรับใช้พึ่งลงสันนิฐานในบุคคลน,นี้ว่าเราทั้งหลายก็เคยเสวยทุกข์หรือเสวยสุขเห็นปานนี้มาแล้วโดยการละนานี้พิขุทั้งหลายสงสารนี้กํำหนดที่สุดเบื้องต้นเบื้องปลายไม่ได้เมื่อเหล่าสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นมีตัณหาเป็นเครื่องผูก ท่องเที่ยวไปมาอยู่ที่สุดเบื้องต้นย่อมไม่ปรากฏสัตว์ที่ไม่เคยเกิดเป็นมารดาสัตว์ที่ไม่เคยเกิดเป็นบิดาสัตว์ที่ไม่เคยเกิดเป็นพี่ชายน้องชายสัตว์ที่ไม่เคยเกิดเป็นพี่สาวน้องสาวสัตว์ที่ไม่เคยเกิดเป็นบุตรสัตว์ที่ไม่เคยเกิดเป็นธิดาโดยการละนานี้มิใช่หาได้ง่ายเลยข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่า เพราะว่าสงสารนี้กำหนดที่สุดเบื้องต้นเบื้องปลายไม่ได้เมื่อเหล่าสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกัน้นมีตัณหาเป็นเครื่องผูกท่องเที่ยวไปมาอยู่ที่สุดเบื้องต้นย่อมไม่ปรากฏภิกขุทั้งหลายก็เหตุเพียงเท่านี้พอทีเดียวเพื่อจะเบื่อหน่ายในสังขารทั้งปวงพอเพื่อจะคลายกำหนัด พอเพื่อจะหลุดพ้นดังนี้